แนะนำการเลือกใช้ปุ๋ยในเครือของจอห์นคอยให้เหมาะสมกับต้นละมุด ต้นไม้นี่ครับผมจัดวิธีการดูแลอยู่ในไม้ประเภท ไม้ที่ออกผลอย่างต่อเนื่อง คือออกทุกเดือนเลย สิบห้า วันออกที สิบ วันออกที ยี่สิบ วันออกที ยกตัวอย่างเช่น พวกมะพร้าว พวกปาล์มน้ำมัน พวกอินทผลัม สละละกำกาฟงกาแฟ และต้นไม้อื่นๆที่มันมีวงรอบในการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทุกวัน การดูแลไม้พวกนี้เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น สอง ช่วงด้วยกัน คือช่วงที่มันยังไม่ออกดอกออกผล กับช่วงที่มันอยู่ในอายุที่ออกดอกออกผลได้แล้ว ประเด็นที่เพื่อนๆจะถามกันมากเลยครับ มันออกดอกทุกวันออกผลทุกวันแบบนี้เราจำเป็นต้องเน้นบำรุงต้น หรือบำรุงดอกผลก่อนดี ต้องทำยังไงดี อันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลย ซึ่งจริงๆปุ๋ยของจอห์นคอยเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะครับ นั่นคือปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยน้ำ แล้วก็อาหารเสริมต้นไม้ เช่นฮิว เช่นแอคมี่ และจะมี สอง สูตรใหญ่ๆนะครับ นั่นคือบำรุงต้น บำรุงใบบำรุงราก อีกสูตรหนึ่งคือบำรุงดอกบำรุงผลงั้นเรามาทำความเข้าใจเรื่องปุ๋ยก่อนนะครับ ปุ๋ยที่ผมอยากจะแนะนำในเคสนี้นะฮะ ประเภทแรกคือปุ๋ยเม็ด มันจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า สูตรด้วยกัน สาม สูตรแรกเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี อีก สอง สูตรคือปุ๋ยอินทรีย์ เอาปุ๋ยอินทรีย์เคมีก่อนครับว่ามันก็จะมีสูตร JC หกสามสาม สูตรทองล้น แปดสามห้า แล้วก็สูตรมูลค้างคาว หกสามสาม ซึ่งตรงนี้เราเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะฮะมันคุณภาพเดียวกันหมดเลย ธาตุอาหารครบ สิบสี่ ธาตุอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเลย แต่มันต่างกันตรงที่ option เสริมครับ คุณสมบัติพิเศษ ยกตัวอย่างเช่น ปุ๋ย JC หกสามสาม ตัวนี้จะมีซิลิก้านาโนในการเคลือบเม็ดปุ๋ย มันจะมีคุณสมบัติในการปรับสภาพดินซักดินครับ ฆ่าเชื้อโรคในดิน ลดความเป็นกรดเป็นด่างในดิน ปรับสภาพดินให้มันเป็นกลาง มันก็เลยเหมาะเป็นปุ๋ยตัวแรกที่พี่น้องเกษตรกรควรจะนำไปใช้ เพราะตอนนี้ผมไม่รู้เลยครับว่าดินบ้านเพื่อนเป็นยังไง มีความเป็นกรดเป็นด่างขนาดไหน มีเชื้อโรคเชื้อราเยอะหรือเปล่า ก็ใช้ตัวนี้เลยครับ ปุ๋ย JC หกสาม ในการปรับโครงสร้างดิน ปรับสภาพดิน ปรับระบบนิเวศก่อนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แต่ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอด หรือแปลงนั้นมีประวัติในการใช้ปุ๋ยเคมี ดินเป็นกรดชอบมีปัญหาเรื่องของเชื้อโรคเชื้อราควรใช้ตัวนี้ครับ ประเดิมเรื่องก่อนครับตัวต่อมาคือทองล้นครับ ทองล้น แปดสามห้า ลักษณะเด่นของเขาคือมีกรดฮิวมิกฟูวิก ซึ่งตัวนี้มันจะส่งเสริมทำให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมันจะค่อยๆปลดปล่อยในปริมาณที่พอเหมาะพอสม แล้วก็ยังสามารถทำให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานมากขึ้นครับ ปลดปล่อยธาตุอาหารได้นาน เสบียงมันก็จะเยอะ ต้นไม้มันก็จะได้กินสารอาหารอยู่อย่างต่อเนื่อง ส่วนปุ๋ยมูลค้างคาวหกสาม พี่น้องเกษตรกรหลายคนถามผมมามากเลยครับว่ามันต่างกับ JC หกสาม ยังไง ความต่างต่างตรงที่ลักษณะเด่นนี่แหละครับ ปุ๋ยมูลค้างคาวจะมีอินทรีย์วัตถุเป็นมูลค้างคาว สูงมากๆ แล้วก็มีกำมะถันสูง เหมาะสำหรับการไล่ศัตรูพืชประเภทหอยครับ และอินทรีย์วัตถุเหล่านี้มันก็จะเป็นอาหารสำหรับจุลินทรีย์ในดินอีกด้วย ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนจะเลือกตัวไหนนะฮะ ถ้าเกิดอยากให้ผมเลือกให้ก็เดี๋ยวทักมาหลังไมค์แล้วกันว่าควรจะเป็นตัวไหนดี แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เคยใช้ตัวไหนเลย ผมแนะนำว่าเป็นปุ๋ย JC สามประเดิมเรื่องอย่างที่ผมบอกไปครับ ปรับระบบนิเวศของต้นไม้ของเพื่อนให้ดีก่อน แล้วเราต่อไปจะใช้ทองล้นจะใช้มูลค้างคาวหรือจะใช้ JC สามต่อเนื่องก็แล้วแต่ครับ ส่วนอีกสองสูตรที่เหลือครับ มันคือปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์จะมีอยู่สองสูตรด้วยกัน นั่นคือทองล้นสีเขียวกับหนึ่งอินทรีย์ดิน ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่ใช่อินทรีย์เคมี ไม่เหมือนกับปุ๋ยอินทรีย์เคมีสามสูตรแรกที่ผมบอกไป คำว่าอินทรีย์เคมีเนี่ยมันเป็นชื่อทางกฎหมายครับ เคมีที่อยู่ในปุ๋ยของจอห์นคอยสกัดมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ เพราะฉะนั้นจะไร้สารตกค้าง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สบายใจคำว่าเคมีก็อาจจะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นออร์แกนิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองตัวนี้คุณภาพเท่ากันครับ สำหรับปุ๋ยน้ำฉีดพ่นให้ทางใบ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าจำเป็นไหม จำเป็นครับ ยิ่งเคสต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยจำเป็นต้องใช้มากๆครับ เพราะมันกินปุ๋ยเก่ง มันจำเป็นต้องเอาไปเลี้ยงลำต้น เอาไปเลี้ยงลูก เอาไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกาย การฉีดพ่นปุ๋ยน้ำมันคือการย่นย่อระยะทางครับ ถ้าเกิดเราหว่านแต่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวเนี่ย กว่ามันจะดูดซึม กว่ามันจะผ่านอุปสรรคต่างๆนานา จนเข้าไปสู่ท่อน้ำเลี้ยง จนเข้าไปเก็บอยู่ใต้ใบเนี่ย มันอุปสรรคเยอะ เพื่อการตัดอุปสรรคเหล่านี้ทิ้ง ใช้วิธีการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบครับ เหมือนกับส่งอาหารแบบ Delivery ถึงบ้านเลยครับ ฉีดพ่นปุ๊บเข้าใต้ใบ ดูดซึมเอาไปใช้ได้ทันทีเลย ไม่ต้องรอการดูดซึมใดๆทั้งสิ้น ฉีดพ่นให้ต้นไม้ได้ใช้ก่อนฮะ ช่วงเวลาที่ต้นไม้กำลังใช้อยู่เนี่ย ช่วงเวลานั้นมันก็พยายามดูดซึมขึ้นมาครับ ธาตุอาหารที่ได้จากรากมันก็จะถึงใบพอดีครับ ต้นไม้ก็จะมีธาตุอาหารได้กินอย่างพอเหมาะพอสมอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ทำให้ต้นไม้เห็นผลไวครับ ซึ่งปุ๋ยน้ำเนี่ยมันขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมี อย่างที่ผมบอกไปครับ เคมีนี้สกัดมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันต้องขึ้นปุ๋ยเคมีก็เพราะว่าในส่วนผสมของปุ๋ยน้ำเนี่ยมันไม่มีอินทรีย์วัตถุครับ มันก็เลยไปขึ้นเป็นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้ เป็นเคมีแต่เป็นเคมีที่สกัดมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไร้สารตกค้างครับ มันก็จะมีอยู่สองสูตรด้วยกันครับ สูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงราก นั่นก็คือปุ๋ยน้ำ สามศูนย์หนึ่ง ครับ สีเขียว ซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบ สิบสี่ ธาตุอาหารครับ โดยเน้นแมกนีเซียมธาตุเหล็กสังกะสีบำรุงโตครับ เขียวทนเขียวนาน ถ้าจะให้ดีมากขึ้นนะครับ ควรจะผสมใช้ควบคู่กับฮิวก็จะดีมากเลย ตัวฮิวจะเป็นไคโตซาน ฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บผสมรวมกันแล้วเนี่ยมันจะช่วยปรับสภาพน้ำให้มันละเอียดมากขึ้น แล้วก็ช่วยเคลือบลำต้นครับทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้น ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา ดักจับเชื้อโรคเชื้อรา แล้วยังเป็นสารจับใบให้กับต้นไม้ได้ด้วย ตัวนี้แหละเป็นอาหารเสริมสำหรับต้นไม้ มันก็จะมีสองสูตรครับ ฮิวหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุกไม้ขนาดเล็ก เพราะมันจะเน้นทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่ง ส่วนฮิวสองครับสำหรับไม้ยืนต้นไม้ขนาดใหญ่ เพราะมันจะเน้นเรื่องของการดักจับเชื้อโรคเชื้อรา แล้วก็จะมีตัวเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือแอคมี่เป็นสมุนไพรเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อรา ตัวฮิวเป็นตัวจับตัวแอคมี่เป็นตัวจัดการครับ จัดการเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่บริเวณลำต้นและบริเวณใบ ถ้าเป็นบริเวณพื้นเนี่ยใช้ เจ ซี หกสาม แอคมี่เนี่ยใช้ไม่มากครับ ผสมฉีดพ่นเดือนละหนึ่งครั้งก็พอ ยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดต้นไม้เราติดเชื้อโรคเชื้อราแล้วเนี่ย อันนี้ฉีดพ่นไปเลยครับ วันเว้นวัน วันเว้นวันครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งจนกว่าจะหาย และถ้าอยากให้ต้นไม้เราโตมากขึ้นกว่านี้อย่างสมบูรณ์แบบมากกว่านี้ ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งครับ นั่นคือ Plus One Plus One เนี่ยมันคือกรดอะมิโนครับ พอเราฉีดพ่นไปปุ๊บกรดอะมิโนนี้มันจะดูดซึมแล้วใช้ได้ทันทีเลยครับ โดยที่ไม่ต้องรอสังเคราะห์แสง ต้นไม้เนี่ยพอเวลามันกินธาตุอาหารปุ๊บมันก็จะเอาไปเก็บไว้เป็นแป้งรอสังเคราะห์แสงปรุงแป้งนี้ให้กลายมาเป็นน้ำตาล ปรุงน้ำตาลให้กลายมาเป็นกรดอะมิโน แต่ตัวนี้เราไม่ต้องรอปรุงอาหารครับ ฉีดพ่นต้นไม้นำไปใช้ได้ทันทีเลย ถือว่าเป็นปุ๋ยก๊อกแรกสำหรับต้นไม้เอาไปใช้ก่อนเลยครับ ช่วงเวลาที่ต้นไม้ใช้ธาตุอาหารในปุ๋ยน้ำที่กักเก็บไว้ใต้ใบมันก็เริ่มถูกปรุงไปเป็นกรดอะมิโนเป็นปุ๋ยก๊อกสองครับ และช่วงเวลาปรุงอาหารนี้ธาตุอาหารที่มาจากดินมันก็ขึ้นถึงใต้ใบพอดีกลายเป็นปุ๋ยก๊อกสามนั่นเองจอห์นคอยมีปุ๋ยแบบสามก๊อกแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณจำกัด เราอาจจะใช้แค่ปุ๋ยก๊อกสองปุ๋ยก๊อกสามก็ได้ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยก๊อกแรกก็ได้ อันนี้แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ต้นไม้ฟื้นตัวเร็ว เติบโตไวก็ควรจะใช้ควบคู่กับ plus one ด้วยฮะ อีกสูตรหนึ่งคือสูตรบำรุงดอกผล ก็จะคล้ายๆกับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นแหละ แต่กลับกันครับ เปลี่ยนจาก สามศูนย์หนึ่ง เป็น F plus ตัว F plus คือธาตุอาหารครบ สิบสี่ ธาตุอาหารเหมือนกันครับ โดยเน้นแคลเซียมโบรอน ส่วนฮิวใช้เหมือนเดิม แอคมี่ใช้เหมือนเดิม ถ้าเกิดอยากจะเพิ่มการบำรุงให้มันมากขึ้น มีปุ๋ยก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสามครบ ก็จะต้องเพิ่ม plus ทู อีกขวดหนึ่งด้วยครับ plus ทู เนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่มันจะเน้นเรื่องของการบำรุงดอกบำรุงผลโดยเฉพาะ อันนี้คือปุ๋ยของจอห์นคอยมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งปุ๋ยน้ำทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับสามารถผสมรวมใช้ได้ในคราวเดียวกันได้เลยนะฮะ ใส่ฮิวลงไปก่อนแล้วค่อยใส่อย่างอื่นตาม แต่ไม่ควรจะใส่ผสมรวมกับพวกสารเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง หรือปุ๋ยเคมียี่ห้ออื่นๆ เพราะว่าผมไม่รู้เลยครับว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ผมเคยมีประสบการณ์ว่าใช้ร่วมกับสิ่งเหล่านี้แล้วมันกลายเป็นเมือกครับ แล้วก็ไม่ควรผสมกับพวกเชื้อจุลินทรีย์ครับบิวเรียเมทาไลเซียมไตโคเดอร์มาหรือเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆ เพราะตัวฮิวมันจะดักจับพวกเชื้อพวกนี้หมดเลย ดังนั้นไม่ควรจะผสมรวมกันครับ ทีนี้มันก็อยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้ปุ๋ยของเพื่อนละครับว่าเพื่อนๆมีวัตถุประสงค์ยังไง ซึ่งไม้ประเภทนี้เนี่ยผมก็จะแบ่งออกเป็น สอง ช่วงอายุด้วยกัน คือช่วงบำรุงการเจริญเติบโตคือวัยกำลังโตตั้งแต่เล็กๆจนถึงโต กับอีกช่วงคือช่วงเก็บผลผลิต อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาไหน เอาอย่างนี้แล้วกัน ผมจะเล่าวิธีการใช้ตั้งแต่ต้นทางจนจบเลยดีกว่า ครบวงจรเลย เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกัน ในคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับ ผมแค่รวบรวมตามสถิติที่เกิดจากประสบการณ์ตัวผมเองและลูกค้าหลายๆท่าน ที่เคยใช้ตามสูตรผมแล้วเกิดความประทับใจ แต่ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่า ผมแนะนำเรื่องของวิธีการใช้ปุ๋ยในเครือของจอห์นคอยเท่านั้น ส่วนเทคนิคอื่นๆ วิธีการต่างๆ ตามทฤษฎีตามภูมิปัญญาชาวบ้าน ตามปราชญ์การเกษตร ผมจะไม่แตะนะฮะ เพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆเก่งมากกว่าผมอยู่แล้วครับ งั้นเราเริ่มมาตั้งแต่การเริ่มเตรียมดิน เตรียมความพร้อมในการลงต้นกล้าก่อนเลยครับ ในเรื่องของการเตรียมดินนะครับ หลังจากที่เราขุดหลุมเพื่อจะ mark จุดแล้วว่าเราจะลงตรงไหนเนี่ย ขุดหลุมเสร็จปุ๊บ เราเอาปุ๋ยเม็ด JC หกสาม ครับ ลงไปเลยครับ สองกำมือ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันกับดินที่อยู่ในหลุมนั้น แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า วันถึง สามสิบ วันนะฮะ เพื่อให้ปุ๋ยของเราเนี่ยปรับสภาพดินก่อนครับ ช่วงเวลานั้นเราอาจจะใช้ปุ๋ยเม็ดเนี่ยไปหยอดในถุงเพาะชำก็ได้นะครับ ประมาณ สองถึงสาม เม็ดต่อ หนึ่ง ถุง ปล่อยทิ้งไว้เลยครับ สิบห้าถึงสามสิบ วัน หลังจากนั้นเมื่อเราจะเอามาลง แล้วเราอยากจะลองก้นหลุม ผมแนะนำว่าควรจะลองก้นหลุมด้วยดินเกษตรครับ ที่ไปซื้อตามร้านขายดินทั่วๆไป เอามาคลุกเคล้าเลยครับ ไม่ต้องไปใช้สารเคมีอะไร เอามาลองก้นหลุมไม่จำเป็นครับ เราคลุกเคล้าตรงนั้นแหละฮะ แล้วก็ลงต้นไม้ได้เลย พอลงต้นไม้เสร็จฝังกลบเสร็จแล้วปุ๊บ ใช้ปุ๋ย JC หกสาม เนี่ยหว่านลงไปอีกหนึ่งกำมือ แค่นี้ก็ปิดงานแล้วครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆอาจจะดูแลด้วยปุ๋ยน้ำก็ได้นะฮะ สูตรหนึ่งเลยครับ บำรุงต้น บำรุงใบ บำรุงราก JC สามศูนย์หนึ่ง พัทวัน ฮิว แล้วก็แอคมี่เดือนละหนึ่งครั้ง อาจจะฉีดพ่นสัก เจ็ด วันครั้ง สิบห้า วันครั้ง หรือ สามสิบ วันครั้งได้หมดครับ ส่วนปุ๋ยเม็ดครับ ตามตารางเลยฮะ เพื่อนๆอาจจะหว่านเดือนละครั้ง หรือ สาม เดือนครั้ง หรือ หก เดือนครั้งได้หมดครับ จะใช้ปุ๋ยตัวไหนก็ได้ แล้วสามารถที่จะใช้ได้ทุกช่วงเวลาของต้นไม้เลยครับ ต่างกันตรงที่อายุครับ อายุที่แตกต่างกันไป ปริมาณการใช้ก็จะแตกต่างกัน พอมันถึงช่วงวัยที่มันออกดอกออกผลแล้ว มันจะออกอยู่เรื่อยๆใช่ไหมทั้งเดือนเนี่ยมันออกวนวนวนไปเรื่อย ผมแนะนำครับว่าปุ๋ยเม็ดเนี่ยใช้เหมือนเดิมเลย ใส่เหมือนเดิม ส่วนปุ๋ยน้ำต้องสลับสูตรกันฉีดครับ รอบนี้ใช้สูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงราก อีกรอบหนึ่งใช้สูตรบำรุงดอกบำรุงผล สลับกันฉีดครับ สลับกันฉีดแบบนี้เป็นต้น ซึ่งต้นไม้ประเภทนี้นะครับ เขาจะเน้นกินปุ๋ยทางรากมากกว่า แต่ปุ๋ยน้ำก็จำเป็นเช่นเดียวกันให้สลับกันฉีดแบบนี้ เพื่อบำรุงทั้งต้นและบำรุงทั้งดอกผล ถ้าเกิดถึงช่วงฤดูการขาดคอขึ้นมาปุ๊บ ให้เราเน้นฉีดพ่นปุ๋ยน้ำสูตรหนึ่งครับ สามศูนย์หนึ่ง พลัสวัน ฮิวหนึ่ง แอคมี่ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับใครที่มีปัญหาว่าเฮ้ยมันไม่ออกดอกออกผลเลยทำยังไงดี ลิดกิ่งลานใบครับ กระตุ้นให้เขาออกใบใหม่ออกมา มันก็ส่งเสริมทำให้การออกดอกออกผลเนี่ยมันจะเยอะมากขึ้นกว่าเดิม ในฤดูกาลต่อไปครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมมากไปกว่านี้นะครับ ก็เข้ามาชมศึกษาข้อมูลได้ด้วยตนเองนะฮะในเว็บไซต์ BurinOnline.org ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย ในนั้นผมได้รวบรวมทั้งองค์ความรู้เทคนิคต่างๆ และรีวิวจากผู้ใช้ปุ๋ยในเครือของจอห์นคอย ผมได้รวบรวมไว้ในเว็บไซต์นี้แล้วครับ สรุปนะครับการเลือกใช้ปุ๋ยของจอห์นคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยไม่ว่าต้นไม้นี้จะอยู่ในช่วงเวลาไหนก็ตาม เราก็สามารถใช้ปุ๋ยของจอห์นคอยได้เสมอครับ ไม่ต้องเปลี่ยนสูตรก็ได้ เพราะมันครบจบในสูตรเดียวอยู่แล้ว มันมีธาตุอาหารครบ สิบสี่ธาตุอาหารครับ เพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ยน เปรียบเสมือนคนเราครับ จะวัยเด็ก วัยผู้ใหญ่ วัยกลางคน หรือวัยชรา จะเป็นฝรั่ง จะเป็นคนไทย จะเป็นคนแอฟริกา หรือคนยุโรป ก็จำเป็นต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่เหมือนกัน ต้นไม้ก็เช่นเดียวกันครับ ปุ๋ยของจอห์นคอยมีครบแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนสูตรแล้วฮะ ไม่เหมือนกับปุ๋ยตามท้องตลาดที่ต้องเปลี่ยนสูตร เพราะเขามีไม่ครบ สิบสี่ธาตุอาหาร ตามที่ต้นไม้ต้องการเหมือนกับสูตรนี้ครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเลือกใช้ปุ๋ยเม็ดในสูตรไหนก็แล้วแต่เพื่อนครับ ชอบ JC หกสาม ก็ใช้ มูลค้างคาวหกสามก็ใช้ ทองล้นก็ใช้ได้ ผมก็จะยินดีจำหน่ายได้ทุกสูตรครับ คุณภาพเท่ากันหมด มันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเพื่อนอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นฮะ ว่าปุ๋ยแต่ละสูตรมันมีคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างกันไป แต่เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยใช้ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอด หรือเพิ่งเริ่มใช้เป็นครั้งแรก ผมแนะนำควรจะเริ่มประเดิมเรื่องด้วยปุ๋ย JC หกสาม ในการปรับโครงสร้างดินซะก่อน หลังจากนั้นค่อยเลือกเป็นปุ๋ยที่เพื่อนๆชอบใจเลยครับ แล้วการบำรุงต้นไม้ของเพื่อนมันจะมีพื้นฐานที่ดี เติบโตได้ไวแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว ส่วนปุ๋ยน้ำก็อยู่ที่เพื่อนๆแหละครับว่าเพื่อนๆจะเน้นอะไร ถ้าเน้นบำรุงต้นก็ใช้สูตรนี้ ถ้าช่วงนี้อยากจะบำรุงดอกให้เกิดดอกผลก็ใช้สูตรนี้ ต้นไม้ที่เราเก็บเกี่ยวหัว มันเป็นการบำรุงต้นบำรุงรากก็ใช้สูตรสีเขียว แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเห็นดอกเห็นผลก็ใช้สูตรนี้ครับ ปุ๋ยน้ำเนี่ยสับแค่สองอย่างครับ ไม่ สามศูนย์หนึ่ง ก็ F พัด ไม่พัดวันก็พัดทู ส่วนฮิวส่วนแอคมี่ใช้เหมือนเดิมเลยครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการในการเลือกใช้ปุ๋ยของจอห์นคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนๆแล้วครับสำหรับปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยน้ำยิ่งเราใส่บ่อย ผลผลิตของเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้น ต้นไม้มันก็จะมีอาหารได้กินอย่างต่อเนื่องต่อไปไม่รู้จบนั่นเอง สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าปุ๋ยของจอห์นคอยทุกตัวไม่ได้มีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้มากขึ้น แต่คนที่เคยมีประสบการณ์ใช้แล้วผลผลิตดี มันเกิดจากที่ว่าต้นไม้เขาสมบูรณ์ ปุ๋ยของจอห์นคอยทำหน้าที่ในการทำให้ต้นไม้ของเพื่อนสมบูรณ์แข็งแรงตามธรรมชาติของเขาให้มากที่สุด เป็นการเพิ่มศักยภาพให้ต้นไม้เนี่ยได้เติบโตได้อย่างสูงสุด เมื่อต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรง มันก็จะผลิตผลผลิตของเราให้ได้มากขึ้น แต่มันจะมากหรือจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของต้นไม้ของเราด้วยนะฮะ ปุ๋ยของจอห์นคอยนี้จะช่วยทำให้ต้นไม้มีศักยภาพที่มากขึ้นตามที่มันควรจะเป็นตามธรรมชาติ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้อย่างต่อเนื่องผลผลิตเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนฮะ ส่วนจะมากหรือจะน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์พืชของเพื่อน ลมฟ้าอากาศ ระบบนิเวศ และอื่นๆอีกมากมาย ที่ช่วยส่งเสริมศักยภาพของต้นไม้ให้เติบโตอย่างสมบูรณ์และแข็งแรงครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะฮะ จนกว่าเพื่อนๆจะได้ลองใช้ด้วยตัวของเพื่อนๆเอง และเพื่อนๆจะเห็นผลที่ชัดเจน เพราะต้นไม้ไม่เคยโกหกเราครับ ถ้าปุ๋ยดี เดี๋ยวต้นไม้จะให้ผลผลิตเราที่ดีมากขึ้น ต้นไม้เขาไม่โกหกเราอยู่แล้ว ไม่ต้องเชื่อผมครับ แต่อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กับตัวเองดูครับ ทดลองดูว่าปุ๋ยที่ผมแนะนำเนี่ย มันดียังไงสำหรับตัวผมเองผมได้ประสบการณ์แล้ว ผมถึงบอกได้เต็มปากว่าปุ๋ยของจอห์นคอยเป็นปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพ และผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ครับ เรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมได้เล่าแบบคร่าวๆ ไม่ได้เจาะจงเป็นพิเศษ พูดในประสบการณ์ที่แบบทั่วๆไป ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยพิเศษ เพิ่มเติม หรือมีประเด็นนอกเหนือจากที่ผมได้พูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ติดต่อผมได้เลยครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ และผมมองว่าปุ๋ยของจอห์นคอย และตัวผมจะมีโอกาสได้ช่วยให้ผลผลิตของเพื่อนดีมากขึ้นกว่าฤดูกาลก่อนนะครับ สวัสดีครับ